เจอตรีโกณมุมเรียงกันแก้แบบนี้ โจทย์เป็น tan หนึ่งองศา แล้วก็ไปคูณกับ tan สององศา แล้วก็ไปคูณกับ tan สามองศา จริงๆมันก็จะมี tan สี่องศาห้าองศาคูณกันไปเรื่อยๆ จนถึง tan แปดสิบเก้าองศา แต่ก่อนแปดสิบเก้าก็จะมีแปดสิบแปดแล้วก็แปดสิบเจ็ดอ่าก็จะเป็น tan แปดสิบเจ็ดองศา แล้วก็ tan แปดสิบแปดองศา แล้วก็ค่อย tan แปดสิบเก้าองศาเป็นลักษณะนี้ สิ่งที่พี่อยากให้น้องสังเกตคือให้น้องสังเกตตัวหัวกับตัวท้าย ซึ่งตัวหัวเป็นหนึ่งตัวท้ายเป็นแปดสิบเก้ามันรวมกันได้เก้าสิบองศาทันไหมตัวหัวเป็นหนึ่งตัวท้ายเป็นแปดสิบเก้ามันรวมกันได้เก้าสิบองศา แล้วก็ตัวหัวเป็นสองตัวท้ายเป็นแปดสิบแปดมันก็รวมกันได้เก้าสิบองศาแล้วก็ตัวหัวเป็นสามตัวท้ายเป็นแปดสิบเจ็ดมันก็รวมกันได้เก้าสิบองศาทีนี้ไอ้คำว่ามุมที่รวมกันได้เก้าสิบองศาเนี่ยพี่จะนึกถึง co-function อ่าคู่ co-function เพราะว่าจากหลักการ co-function เขาบอกว่าถ้าน้องมีมุม A ไปบวกกับมุม B ได้เก้าสิบองศา และน้องเจอตรีโกณ tan A มันสามารถเปลี่ยนเป็น cot B ได้แต่มุมของเขาต้องรวมกันได้ใครนะเก้าสิบองศา ก็คือ tan A เปลี่ยนเป็น cot B ได้ไอ้นี่คือคู่ co-function ที่ tan เปลี่ยนเป็น cot แต่ย้ำอีกหนึ่งรอบมุมของมันทั้งคู่ต้องรวมกันได้เก้าสิบพี่ทำแบบนี้พี่ขอแปลงไออันเยอะนะพี่จะแปลง tan แปดสิบเก้าน้องก็นึกถึงว่าเฮ้ย tan แปดสิบเก้าเนี่ยแปดสิบเก้ามันรวมกับใครได้เก้าสิบรวมกันหนึ่งมันก็คือ cot หนึ่งทันไหมเพราะมุมมันรวมกันได้เก้าสิบมันจะแปลงไปแปลงมาได้เอาใหม่ tan แปดสิบแปดมันก็สามารถแปลงเป็น cot ได้น้องก็นึกว่าแปดสิบแปดบวกใครถึงได้เก้าสิบก็ต้องบวกสองมันก็คือ cot สององศาแล้ว tan แปดสิบเจ็ดมันก็ต้องเป็น cot สามองศาลักษณะนี้ไอ้นี่ก็มุมหนึ่งมุมสองมุมสามแล้วคำถามคือพี่เปลี่ยนไอ้ตัวท้ายอ่ะให้เป็นมุมหนึ่ง สอง สามทำไมวะพี่เพื่อให้มุมมันอันเดียวกับชุดแรกไงมันจะได้มองง่ายจะได้ไปต่อได้ง่ายทันไหมต่อนะต่อนะทีนี้ถ้าน้องจำได้อะ tan น่ะมันคือไซน์ส่วน cos พี่แปลงอะนะเพราะว่าปกติตรีโกณที่สวยสำหรับพี่อะคือคือไซน์กับ cos tan หนึ่งอะคือไซน์หนึ่งส่วน cos หนึ่งและ tan สองอะมันคือไซน์สองส่วน cos สองแล้วก็ tan สามอะมันคือไซน์สามส่วน cos สาม แล้วก็ tan สี่ ไซน์สี่ส่วน cos สี่ก็คูณกันไปเรื่อยๆ จนถึงรองสุดท้าย cot สาม cot ฟังให้ดีนะ cot เป็นส่วนกลับของ tan cot จะเป็น cos ส่วนไซน์มันคือ cos สาม ส่วนไซน์สาม และ cot สองก็คือ cos สองส่วนไซน์สอง และก็ cot หนึ่งที่มันคูณเนี่ยมันก็คือ cos หนึ่งส่วนไซน์หนึ่งแล้วพี่แยกเพื่ออะไรวะเพื่อให้มันตัดกันไงน้องดูตัวแรกกับตัวท้ายตัวแรกสุดกับท้ายสุดเห็นปะคือเวลาคูณกันอ่ะมันสลับที่ได้มันก็เหมือนกับน้องเอาไซน์หนึ่งไซน์หนึ่ง cos หนึ่ง cos หนึ่งตัดกันมันจะเหลือหนึ่ง ทันพี่ไหมเนี่ยตัดกันหมดเหลือหนึ่ง แล้วก็คู่นี้ มุมสองกับมุมสองเห็นปะ เวลาคูณกันมันสลับที่ได้มันตัดกันได้อ่ะก็ไซน์สองไซน์สอง cos สอง cos สอง และคู่ตรงนี้ มุมสาม มันก็จะเป็นไซน์สามไซน์สาม cos สาม cos สาม คือทุกคู่อ่ะเวลามันตัดกันได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งซึ่งมันก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งนี่มันมาจากหัวท้ายหัวท้ายหัวท้ายเวลาตัดกันอ่ะมันจะได้หนึ่งมันก็เลยเป็นหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งไปเรื่อยๆ ทันไหมแต่ทีนี้ฟังต่อนะ พี่จะบอกว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ย มันมีแปดสิบเก้าตัวเพราะว่ามันเป็นมุมหนึ่งมุมสองมุมสามไม่เลยแปดสิบเก้าตัวมันไม่ครบคู่ เพราะหลักการที่พี่ใช้อ่ะพี่ใช้การจับคู่หัวท้ายหัวท้ายหัวท้ายแล้วมันจะตัดกันได้หนึ่ง ถูกไหมถ้าครบคู่อ่ะ จำนวนตัวจะต้องหารด้วยสองลงตัวแต่มันแปดสิบเก้าตัวหารด้วยสองไม่ลงตัวมันจะต้องมีคนหนึ่งที่ไม่มีคู่ น้องว่าใครที่ไม่มีคู่ คือน้องสังเกตว่าคู่ของมันอ่ะมุมมันจะต้องรวมกันได้เก้าสิบเนี่ยนี่คือคู่ของมันคู่ที่ใช่อ่ะคู่ที่ใช่อ่ะมุมจะต้องรวมกันได้เก้าสิบเนี่ยคือคู่ที่ใช่ น้องว่าใครไม่มีคู่ตรงกลางอ่ะ แทนสี่สิบห้า ไม่มีคู่ พี่ทำไมแทนสี่สิบห้าไม่มีคู่วะพี่ เพราะว่าถ้ามันมีคู่อ่ะมันจะต้องรวมกันได้เก้าสิบแล้วการที่แทนสี่สิบห้าจะรวมกันได้เก้าสิบอ่ะมันจะต้องมีแทนสี่สิบห้าอีกตัว แต่มันมีอย่างละตัว ทันไหม แสดงว่าไอ้นี่ไม่มีคู่ซึ่งไอ้คนไม่มีคู่อ่ะแทนแบบแทนสี่สิบห้ามันก็ค่าหนึ่งถูกไหมแทนสี่ห้าสามมันก็คือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้หัวท้ายหัวท้ายที่จับคู่อ่ะมันจะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งไม่ต้องสนใจกี่ตัวแล้วมันก็ค่อยมาปิดท้ายคนที่ไม่มีคู่แทนสี่สิบห้าตรงกลางก็เป็นหนึ่งอยู่ดีมันก็คือหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งไม่รู้แม่งกี่ตัวแต่สุดท้ายตอบหนึ่งอยู่ดี ข้อนี้เลยตอบหนึ่งนั่นเอง